สวัสดีครับกับผมร้อยตรีนทีธรรมคันธาอนุศาสนาจารย์กรมทหารสื่อสารที่1ขออนุญาตนำเสนอสาระธรรมในช่วงเย็นวันพุธครับ ชีวิตคนเรา คือกระบวนการแก้ปัญหาอันยาวนานที่ไม่รู้จักจบสิ้น คือตั้งแต่เกิดจนตายทุกชีวิตดิ้นรนเพื่อต้องการ หลุดพ้นจากปัญหาแต่ละอย่าง บางคนก็ดิ้นหลุดเป็นเปลาะๆบางคนยิ่งดิ้นก็รู้สึกว่า ยิ่งรัดตัวมากขึ้นแทนที่จะแก้ปัญหา กลับสร้างปัญหามากขึ้นครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่เราแก้ปัญหาไม่รู้จักหมดสิ้น ก็คือเราเป็นทั้งผู้แก้ และเป็นทั้งผู้สร้างปัญหาใหม่ขึ้นเรื่อยๆ บางคนแก้ปัญหาจนหลุดรอดและพบกับความสุข แต่แล้วก็โยนความสุขไปข้างหน้า แล้วก็วิ่งตามมันพอคว้าได้ก็โยนมันต่อไปอีก แล้ววิ่งตามเรื่อยไป ที่เป็นเช่นนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะบางคนไม่รู้จักถือเอาความสุขในสิ่งที่ตนมีตนได้ หรืออาจจะเป็นเพราะบางคนไม่จุใจในสิ่งที่ตนมีตนได้ ในการแก้ปัญหาข้อนี้ในทางพระพุทธศาสนา ท่านใช้ธรรมะข้อหนึ่งเป็นเครื่องมือในการแก้ธรรมะข้อนั้นก็คือสันโดษ สันโดษคือความยินดีกับของตน หรือความพอใจชอบใจอิ่มใจจุใจ และสุขใจกับของตน หมายความว่าของตนไม่ใช่ของคนอื่น เช่นภรรยาตนตำแหน่งตนหน้าที่ตน สมบัติตน หน่วยของตน และที่ว่ายินดีกับของตนนั้นท่านแยกให้ชัดเจนออกเป็น3อย่างครับ 1. สเกนะสันโดษยินดีในสิ่งที่มี คือเรามีอยู่แล้วเป็นของของเราอยู่แล้วเราก็ยินดีในสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่ไม่ใช่ยังไม่เป็นของเรา อย่าเพิ่งยินดีและชอบใจมันครับ ถามว่าจะไม่เป็นความคิดย่ำอยู่กับที่หรือ ตอบว่าไม่เป็นครับในสันโดษข้อนี้ท่านมิได้จำกัดให้ยินดีเฉพาะสิ่งที่มีเท่านั้น แต่ท่านให้ยินดีในสิ่งที่มีอยู่แล้ว แล้วเราก็ทำงานต่อไป ผลจากการทำงานก็จะทำให้สิ่งต่างๆเป็นของเรา แล้วเราก็ยินดีในสิ่งเหล่านั้นอีก เราจะเป็นทุกข์ในสิ่งที่ไม่เป็นของเราทำไม 2. สันเตนะสันโดษ ยินดีในสิ่งที่ได้คือ ส่วนที่ยังไม่ได้เราก็เฉยไว้ อย่าเอาใจไปเกาะให้มันทุกข์ แก้ที่ใจของเราง่ายที่สุดเพราะเราเป็นผู้ทำเอง คือเมื่อไม่ได้ตามความอยาก เราก็ลดความอยาก พอใจในสิ่งที่เรามีเท่านั้นครับ และ 3. สาเมนะสันโดษ ยินดีตามสมควรแก่ตน ในทางศาสนาท่านวางหลักเกณฑ์ไว้ 3 อย่างครับ 1. ยถาลาภะ ตามสมควรแก่ฐานะ คือตำแหน่งหน้าที่ เช่น เป็นบรรพชิต คฤหัสถ์ ผู้ใหญ่ผู้น้อย ถ้าไม่ยินดีในสิ่งที่ควรแก่ฐานะของตน ก็จะกลายเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงเกินศักดิ์ และอาจเป็นเครื่องมือของคนที่จ้องทำชั่วได้ 2. ยถาพละ ตามควรแก่สมรรถภาพหรือกำลัง หรือความสามารถของตน เพราะกำลังของแต่ละคนไม่เท่ากันครับ ทั้งทางกาย ความคิด ความรู้ ตลอดจนถึงวาสนาบารมี และ 3. ยถาสารุปะ ยินดีตามสมควรแก่ศักดิ์ศรี คือ บางอย่างที่เป็นของเราที่เราได้มา ถ้าเรายินดีอาจทำให้เสียชื่อเสียง เสียเกียรติ เสียศีลธรรม ชื่อว่าเสียศักดิ์ศรี เช่น สิ่งที่เป็นทุจริตได้มา หรือสินบนที่เขาหยิบยื่นให้ ถ้าเรายินดีในสิ่งเหล่านี้ ก็อาจจะทำให้เสียคน ดังที่ปรากฏในสังคมทั่วไปครับ ดังนั้นนักปราชญ์ท่านจึงกล่าวกลอนเอาไว้ว่า ความไม่พอใจจนเป็นคนเข็ญ พอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาล จนทั้งนอกจนทั้งในไม่ได้การ จงริอาจแก้จนเป็นคนพอ ขอบพระคุณครับ